สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีซูซุเฮียหวนสกลนครทีหนึ่ง วันนี้นะครับผมเราจะพาลูกค้าไปทดสอบขับนะครับ ในส่วนของรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม โฟร์ บาย โฟร์
ที่จะพาไป สภาพถนนจริงนะครับ คือถ้าสมมติว่าเราขับไประบบขับเคลื่อนสี่ล้อปุ๊บถ้ามีด้านหน้า เราดูอ่าสภาพถนนแล้วเออขับเคลื่อนสองล้ออาจจะ ไปยาก รถขับขับอยู่เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฮ ก็คือเราไม่ต้องจอดรถครับผม
ให้ดู
ปรับหมุนได้เลย
ให้ดูสภาพถนนก่อนดีไหมครับพี่รถว่าข้างหน้าเป็นยังไง
ครับผม ครับ
นะครับอ่าดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจอดให้ดู นิดนึงนะครับอ่ะโอเค
อ่า ครับผม
สภาพถนนจะประมาณนี้อ่า
ครับผม
อ่าลองขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยไหมครับ
ได้ครับผมลองขับเคลื่อน
อ่า
อืมกล้อง
สี่ล้อแบบ แบบละไฮนะครับผม
ไฮนะครับโอเคเปลี่ยนเป็นไฮนะครับอ่า
ครับผม
หน้าปัดก็จะมีตัวนี้กระพริบนะครับจะมีสัญลักษณ์อ่าสัญลักษณ์กระพริบ
ครับผม เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่า ครับ
การขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฮคืออ่าไม่จำเป็นต้องจอดนะครับผมรถเคลื่อนเคลื่อนอยู่เราปรับหมุน ปรับหมุนโหมดได้เลยครับผม
ครับ
ครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะทำงานทันที
อันนี้พอขับ พอขยับนิดนึงนะครับตัวสัญลักษณ์เขาตอนนี้จะปรับปรับไปแล้วนะครับ
ครับ อ่าจากขับสองจะเป็นขับสี่นะครับตอนนี้
อ่า ผมจะ
ดูสภาพถนนนะครับ
จะใช้ความเร็วนิดนึงนะครับเพื่อดูสมรรถนะของเราด้วย
ขับสี่นะครับผม แบบไฮครับสภาพถนน แรงบิดแรงม้ามันเป็น flat torque ครับตั้งแต่พันหก พันหกถึงสองพันหกเราสามารถใช้แรงบิดได้สูงสุดได้เลยครับผม อ่า
อ่าโอเคนะครับจะประมาณนี้
ครับผม คือขับสี่นะครับ
เห็นบรรยากาศข้างนอกข้างในแล้ว เดี๋ยว อ่า
เราดูบรรยากาศข้างนอกเนาะ
ข้างนอกดูไหมครับเดี๋ยวให้ตากล้องของเราลงไปดูแล้วเราไปตั้งตั้งลำกันใหม่ว่า
ครับผม ครับ
ลักษณะการทรงตัวของรถเป็นยังไงเพราะว่าเราเห็นการทรงตัวของของรถภายในแล้วว่าหนึ่งก็ พวงมาลัยสะบัดไหมก็ถึงก็ตีมือไหมก็สะบัดตามธรรมชาติของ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 ล้อที่ปรับตามสภาพผิวถนนนะครับแต่ว่าพวงมาลัยค่อนข้างเบา
การควบคุมนะครับน้องเบิร์ต
ครับเบามากครับสบายครับ
ควบคุมเบาใช่ไหมครับควบคุมง่ายแต่สมมติว่าเราต้องการเออสภาพถนนประมาณนี้อยากขับเป็นขับสองเราทำไงได้ครับผม
ง่ายครับผม ครับ ก็ปรับเปลี่ยนจากอ่าตัว โฟร์ไฮนะครับ อ่าเป็น
อ่าไม่ต้องจอดก็ได้ครับผม
ไม่ต้องจอดก็ได้ครับปรับเลยครับ
ขับไปเรื่อยๆแล้วก็หมุนปุ๊บ
อ่าสัญลักษณ์สัญลักษณ์ก็จะกระพริบประมาณนี้นะครับแล้ว
ครับ อ่า
อ่าเดี๋ยวผมปรับใหม่นะครับอันนี้ปรับปรับกับเครื่องสองล้อนะครับอ่ากระพริบ อ่า พอกระพริบเสร็จปุ๊บรอให้เขา แป๊บหนึ่งอันนี้คือ อันนี้คือ
การทำงานเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม
ทำงานสี่ล้อแล้ว อ่าท่านี้ผมจะปิดนะครับปึ๊บ
ครับไม่ต้องจอดรถเลย
ไม่ต้องจอดรถนะครับ
แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเลยครับผม
อ่าครับผม
ครับ อ่าจะปรับเปลี่ยน
ยกยกเว้น four ตัว four low นะครับ ต้องจอดใส่เกียร์ว่างนิดนึง
ครับผม
นะครับ เพราะว่าตอนนั้นต้องเฟืองทดเกียร์ค่อนข้างที่จะสูง นะครับ ก็ต้องจอดให้เขานิดนึงนะครับ แต่เส้นทางเมื่อกี้เราใช้ four high กันนะครับพี่รุธนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยว
ขับเหมือนขับสองเลยขับเคลื่อนสองล้อเลยขับแบบสบายง่ายเลย
ครับ
พอไปทดสอบมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูเบื้องหลังกันนะคะ เบื้องหลังก็จะประมาณนี้นะคะ